ยังอีก ก็บอกว่าอย่าร้อง มันจะได้เมียแก่ มันจะได้เมียแก่
นกเขา นกเขาไปไหนหมด หานกเขา โอ้ย มันหายากแท้เนาะ อยู่นู่น อยู่นู่น หาอะไรกินกันนะ นางปุ๊กลุกมีอะไรกินบ้างนะ นกเขาก็ไม่ได้ กินอะไรปุ๊กลุก
มะม่วง
กินมะม่วง หุ่นก็ใสเหลือเกิน บ้า สวยเหลือเกิน ดำเนินของพี่ โอ้ย
มันเคยได้ยินไหม คนแก่เขาบอก เวลากินอย่าร้องเพลง
เอามา
เขาบอกว่ามันจะได้เมียแก่
มันจะได้เมียแก่ เธอสวยเหลือเกิน ดำเนินของพี่ เอา
ยังอีก ก็บอกว่าอย่าร้อง มันจะได้เมียแก่ มันจะได้เมียแก่
ขนาดไม่ร้องยังได้เมียแก่เลย
เหรอ
แล้วทำไมถึงได้เมียแก่ ใครบอก
ก็คนแก่เขาบอกไง ว่าเวลากินหรือทำกับข้าวร้องเพลงมันจะได้เมียแก่
เขาเรียกว่ามันเป็นอารมณ์ อารมณ์บันเทิง อารมณ์ศิลปิน ไม่มีใครแก่หรอก จะแก่หรือไม่แก่อะมันอยู่ที่เราเลือก <laughs> ใช่ไหม นะ มันอยู่ที่เราเลือก เราเลือกเอาไว้อย่างนี้ไง มันถึงได้เป็นอย่างนี้ไง
เหรอ
เออ
งั้นร้องต่อไป
เธอสวยเหลือเกิน ดำเนินของพี่